ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออหายเร็วๆนะคะ คุณสุจาคุณคือแพทไม่ได้เป็นโควิดนะ อันนี้ต้องต้องบอกก่อนเดี๋ยวหายเร็วๆนะคะ คือตอนนี้แพทกลับมาอยู่บ้านแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นโควิดค่ะ เพราะฉะนั้นอันอันหายไวๆต้องต้องอันนี้เดี๋ยวจะชี้แจงอย่างนี้ก่อน <laughs> คือเข้าใจได้เลย เรื่องราวอย่างนี้ค่ะ เอ่อแพทไม่ได้ติดโควิดนะคะ เอาอันนี้ก่อนนะคะ น้องเอ๋ย สวัสดีน้องเอ๋ย มีอะไรอยากพูดกับพี่
นะแฮมพี่แฮมก็มา
พี่แฮมมาด้วยเหรอ
มาทุกคน
เออ รักแม่ดีใจที่สุด โอเค อย่างแรกประเด็นแรกที่เราจะพูดกันในวันนี้นะทุกคน คือ เอ้า ใช่ ไม่ได้เป็นโควิด สาธุจ้า น้องไม่ได้เป็นโควิดนะ อ๋อ น้องแฮม สวัสดี สวัสดี แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งเลยคืออย่างนี้ค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นคือ แพทเนี่ยมีโอกาสได้ได้ไปสวอปเนื่องจากการทำงานเนาะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแพทอะมีโอกาสได้ไปไปสวอปเพราะงานอะเขาไล่แพทไม่ใช่ไล่สิจะพูดยังไงไล่ให้แพทไปสวอปแหละ เดี๋ยวนี้การทำงานอะคือเขาจะขอผล บางเจ้าก็จะเป็น rapid test ก็คือตรวจหน้างาน บางเจ้าก็จะขอให้ตรวจเป็น พี ซี อาร์ ซึ่งในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ก็คือแพทเนี่ยมีการตรวจสองอย่างเลย ตอนช่วง สิบเอ็ดโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ แพทมีการตรวจ rapid test อันนี้เป็นตรวจหน้างาน เพราะทางงานบังคับตรวจทุกคนว่ามีเชื้อไม่มีเชื้อ ซึ่งตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ของวันจันทร์น่ะ ไม่มีเชื้อค่ะ ตรวจ rapid test ก็เลยคือเข้าไปทำงานปกติ เสร็จหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโทรถามอีกงานนึงว่าพี่ไม่ต้องไป พี ซี อาร์ ไหม เนี่ยหนูตรวจ rapid test แล้วมันไม่ขึ้น เขาบอกไม่เอา เขาจองให้แล้ว ให้ไปตรวจที่นั่นซะ เราก็โอเค จะเอา พี ซี อาร์ เราก็ไปตรวจให้ เอ่อ ไปตรวจตอนประมาณบ่ายสามโมงค่ะ ไปตรวจที่แลบตรงวิภา พอไปตรวจปุ๊บ เราก็โอเค เช้าวันอังคารเราก็มาทำงานปกติเนาะ เพราะว่าก็เข้าใจ ก็ ก็ ก็คือรอผลแหละ แต่คือเราเข้าใจว่าเรา rapid test ไปแล้วเนี่ย มันไม่มีเชื้อ มันน่าจะโอเค ปรากฏช่วงประมาณเที่ยงครึ่งในระหว่างที่รอเข้ารายการ เอ่อ เผ็ดมันบันเทิง ถ้าจำ ถ้าจำไม่ผิด ปรากฏทางแลบเขาโทรมาว่า เออ คุณแพทคะ เอ่อ detect นะคะ ก็คือ detect ก็คือพบเชื้อ แพทก็ถามย้ำว่า พบแล้วเนาะ พบแล้วนะ เขาก็บอกว่า พบเชื้อ เราก็โอเค ช็อก จำได้ว่าวินาทีนั้นน่ะ ไม่ทำงานแล้ว ไม่รอ ไม่อะไร วิ่งออกจากทุกที่เลยค่ะ วิ่งไปกับลูกขึ้นรถ แล้วตั้งสติ คือจริงๆอ่ะ ผลอ่ะ เอาจริงๆ คือแพทอ่ะ หลายๆคนบอกว่า ตอนที่โทร แล้วแพทก็โทรแจ้งทุกคนเลย คือแพทไม่รู้ว่าผลจะจะ error จะใช่หรือจะตรวจซ้ำหรืออะไรนะตอนนั้นอ่ะ คือแพทแจ้งทุกคนก่อนเลย แพทไม่รอ แพทพูดตรงนี้เลยว่าแพทไม่ได้รอว่า เดี๋ยวรอตรวจซ้ำไม่เป็นไร เดี๋ยวรอตรวจซ้ำแล้วเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงอะไรเงี้ย แพทบอกทุกคนแค่ยังไม่ได้ประกาศผ่าน ไอ จี แค่นั้นเองนะคะ ทุกคน แต่แพทไลน์บอกทุกงาน ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกรายการที่เจอไลน์บอกหมดว่าแพทอะตรวจมาเจอนะแต่ตอนเนี้ยกำลังจะไปตรวจอีกที่นึงเพื่อยืนยันผลเพราะเจ้าตัวเล็กต้องตรวจตอนนี้เพราะเขาอะอยู่กับแพทแต่เลสอะไม่ได้ตรวจตอนนี้เลสต้องตรวจแล้วตอนนั้นน่ะที่ที่ใกล้ที่สุดอะค่ะคือปิยเวช แพทก็ขับพุ่งเข้าไปที่ปิยเวชแล้วบอกเขาว่า แพทอะเป็นเป็นติดเชื้ออยากจะมาตรวจซ้ำทำยังไงได้บ้างเขาก็เลยมีการไปปรึกษากับคุณหมอคุณหมอบอกว่าโอเคเคสเนี้ยเราสามารถตรวจตรวจให้เขาได้เพราะเขาอะจะได้รู้หนึ่งคือเขาจะต้องเข้าระบบแล้วถ้าเขาเป็นผู้ป่วยจริงๆเขาจะต้องถูกส่งเข้าระบบคือระบบการเอ่อรอรักษาแล้วก็รอเตียงแบบนั้นนะคะแล้วลูกเขาเป็นผู้สัมผัสโดยตรงจะต้องทำยังไงกับเด็กกับเลขาซึ่งก็เลยต้องสวอปสามคน อ่ะสามคนในวันนั้นคือวันอังคารนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อ เอ่อปลอดภัยใช่ค่ะหลังจากหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่สวอปเสร็จเนี่ยผลมันก็ยังไม่ออกใช่ไหมทางทางนั้นก็ให้แพทกลับมากักตัวเองที่บ้าน กลับมากักตัวเองแพทก็อยู่กับทุกคนก็กลับมากักตัวเองในระหว่างที่รอผลนะคะจากปิยเวชก็เลยลองขับไปที่ที่ตรงพระรามสี่ตรงเมดปาร์คอะค่ะแล้วลองถามเขาว่าพอมีคิวหรืออะไรหลุดไหมถ้ามีให้แจ้งแล้วเดี๋ยวแพทอะ จะขึ้นไปรอที่ลานจอดรถก่อนแล้วถ้ามีอะให้แจ้งแล้วเดี๋ยวแพทขับลงมา swab เขาก็บอกว่าเอองั้นก็ให้รอไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะจะแจ้งปรากฏสักประมาณเกือบสักพักหนึ่งเลยอะค่ะเขาโทรมาบอกว่าโอเค swab ได้คนเดียวแพทก็บอกโอเคค่ะเพราะว่าแพทอะตอนเนี้ยต้องการมากที่สุดคือผลของแพท แล้วก็ ไปตรวจที่ ที่ที่ที่พระรามสี่ที่เมดปาร์คมาเขาก็บอกว่าผลน่ะก็จะออกวันนี้ เสร็จ แพทก็เลยมีการคุยกับคุณหมอล่าสุดคุณหมอนัดตั้งแต่เช้าให้แพทไป swab ใหม่อีกหนึ่งครั้งเขาบอกว่าเนื่องจากผลของวันวันวันอังคารที่ไปตรวจอ่ะ มันขึ้นว่าเป็น undetect แต่หมออ่ะ คิดว่าอาจจะ error human error หรือว่า swab ไม่ดีเพราะในเมื่อในเมื่อแพทไปแล้วบอกว่าแพทแพทผลเป็น detect ทำไมเขาตรวจแล้วเป็น undetect ซึ่งหมอก็เลยนัดแพทไปตั้งแต่เช้าเพื่อไป swab แล้ววันนี้รอผลจนผลเพิ่งออกเมื่อกี้ค่ะทั้งผลเลือดผลเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ผล swab ครั้งใหม่ สรุปเลยนะคะ ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนเลย สรุปคือติดไหมคะแพทไม่เคยติดเลยค่ะคุณก้อย อืมสรุปคือไม่เคยติดเลยถามว่าทำไมถึงมามามั่นใจกับ undetect แพทให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะ detect อะมีแค่เจ้าเดียว มีแค่เจ้าเดียวแต่ undetect อะ ตรวจสี่ครั้ง หมายความว่าเมดปาร์ก็ undetect ปิยเวชในรอบของวันอังคารก็ undetect แล้วปิยเวชในรอบหลังของวันนี้ตรวจซ้ำสองครั้งก็ undetect ซึ่งหมอเขาก็เลยมองว่าอ่ะ ณตอนนี้ undetect ทั้งสี่ครั้งเลยนะคะ แต่เพื่อความมั่นใจของทุกๆคน หมอก็เลยแจ้งมาอย่างนี้แพทย์ขออนุญาตอ่านในสิ่งที่คุณหมอพูดเพราะว่ามันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์แบบศัพท์หมออ่ะแพทย์ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่
ศัพท์ทางการของหมอ
คืออย่างนี้ค่ะหมายถึง คุณหมอบอกว่าดังนั้นเนี่ย เลยแนะนำพอตรวจเสร็จเนี่ยคุณหมอแนะนำเมื่อวานเนี่ยว่ายังไงก็ต้องกักตัวเพื่อให้รอผลวันนี้ให้ชัวร์ซึ่งพอแยกกักตัวแล้วผลวันนี้ค่ะมันออกมาก็เป็น undetect ถึงสองรอบหมอทำแยกกันนะคะทำแบบละเอียดสองรอบขึ้น undetect หมดแปลว่าของปิยเวชทำสามครั้ง undetect หมดเมดปาก็ undetect สี่ครั้งเสร็จคุณหมอบอกว่าเพื่อความชัวร์คุณหมอเนี่ยตรวจเขาเรียกว่าเออเป็นโควิด สิบเก้า antibody ไอ จี เอ็ม ไอ จี จี และ quanti- quantitative นะคะ ไอ จี เอ็ม ไอ จี จี แล้วผลปรากฏว่าโควิดที่เป็น ไอ จี เอ็ม เป็น negative โควิดที่เป็นโควิด สิบเก้า ไอ จี จี ก็เป็น weakly positive ซึ่งคุณหมอแปลความหมายมาแบบนี้ค่ะว่า ไม่มีการติดเชื้อในระยะนี้เลยแปลว่าในเจ็ดวันที่ผ่านมาใดๆเนี่ย แพทไม่ติดเชื้อเลยไม่ได้มีการรับเชื้อเข้ามาเลยนะคะ เพราะถ้าเนื่องจากหากมีการติดเชื้อ ไอ จี เอ็ม ควรจะเป็น positive และพบอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือเรื่องของ ไอ จี เอ็ม เรื่องของเลือดแล้วนะคะว่าไม่พบ ต่อมาค่ะ ภูมิซึ่งถ้าเรามีการรับเชื้อนะคะ เอ่อมีการรับเชื้อมาจริงๆภูมิจะต้องขึ้นขึ้นแบบปู๊ดปี๊ดไปเป็นร้อยเลย ของแพทภูมิไม่ขึ้นและ ตกแบบตกลงมาด้วย คือหมายถึงว่าถ้าเรารับเชื้อภูมิเราจะแบบ
จะพุ่ง
โดดไปเป็นร้อยเป็นอะไรอย่างเงี้ย ของแพทเนี่ยวันที่เข้าไปตั้งแต่วันแรกวัดภูมิเนี่ย ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่า แต่พอตรวจวัดภูมิอีกวันนึงคือวันเนี้ยภูมิก็น้อยลงกว่าเดิมอีกนั่นแปลว่าไม่มีการไม่มีการรับเชื้อใดๆเลยอ่ะบทสรุปนี่เลยค่ะก็เลยจะสรุปให้ให้จะได้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นอย่างนี้นะว่าเออทำไมอยู่ดีๆเธอถึงออกมาบอกว่าเธอไม่ติดเธอเชื่ออันนี้เพราะอะไรเชื่อเพราะแบบนี้ค่ะแล้วก็มีถามคุณหมอด้วยว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือสรุปแล้วก็คือคุณหมอบอกว่า ตามนี้เลยค่ะว่าไม่เคยรับเชื้อมาก่อน ในระยะนี้ เลยแปลว่าไม่หายไวๆเพราะไม่เป็นเนาะตอนนี้ใดๆที่พิมพ์มาว่าหายไวๆเลยนะคะ ไม่เป็นเนาะไม่เป็นค่ะคุณแฮมขอบคุณมากค่ะ ใช่โล่งมากๆเลยค่ะ แล้วน้องเอ่ยอะไรเอ่ยก็โอเคเลยค่ะว่าไม่ไม่เป็น ตกใจมากๆเหมือนกันไม่ติดค่ะแล้วก็ไม่เคยรับเชื้อใช่ค่ะ ใดๆเนาะขอบคุณมากๆอันนี้คือเลยอยากจะมาเคลียร์เพราะว่าเนี่ยพอแพทอ่านคอมเมนต์อ่ะก็ยังมียังมีหลายๆคนที่เข้าใจว่า ติดแล้วก็แล้วหายแล้วรักษาอะไรอย่างเงี้ยคืออ๋อและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกนะคะสำหรับพี่ๆทุกคนนะที่ร่วมงานกับแพทนะคะคุณหมอพิมพ์มาบอกแพทเลยว่า สามารถกลับไปทำงานได้เลยนะคะไม่ใช่ความเสี่ยงสูงไม่ใช่ความเสี่ยงต่ำ พี่ๆที่เจอแพทนะคะก่อนหน้านี้ใดๆเลยก็คือ ไม่ไม่ไม่ได้ติดเชื้อแพทไม่ได้ติดเชื้อนะคะสามารถกลับไปทำงานได้เลยนะคะ ขอบคุณมากมากจริงๆแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้ทุกคนวุ่นวายกันอยู่แบบเต็มวันแต่ว่า แพทรีบแจ้งเพราะว่าแพทอยากอยากให้ทุกคนแบบเผื่อเผื่อว่ามีคนแบบมีผู้ป่วยมีคนสำคัญอะไรเงี้ยค่ะแพทเป็นห่วงเลยยังไม่ได้เช็คผลให้แน่นอนแต่อยากรีบแจ้งก่อนเพราะว่า เผื่อเผื่ออะไรมันมันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะที่รีบแจ้งคือตอนแรกก็แอบลังเลว่าเอ๊ะเราเรารีบแจ้งไปไหมแล้วถ้าเกิดเนี่ยแล้วถ้าเกิดตรวจออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นจะเดือดร้อนยังไงไหมแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราคิดว่าเราแจ้งก่อนดีกว่าพอรู้ผลจากจากที่แรกจากตรงวิภาปุ๊บโทรแจ้งทุกคนเลยทุกคนตกใจมากอะไรเงี้ยแพทมองว่าอย่างน้อยคนที่อยู่ใกล้แพทหรือมีความเสี่ยงสูงอย่างเงี้ยเขาจะได้กักตัวเผื่อเขามีแม่ที่ป่วยหรือเขามีลูกเล็กหรือเขาตั้งท้องเงี้ยเขาจะได้จัดการกับตัวเองได้ได้ถูกไม่งั้นถ้าเกิดแพทรอนะคะสมมุติแพทรู้ผลแล้วแพทบอกเฮ้ยไม่ชัวร์หรอกเดี๋ยวรอผลจากที่อื่นๆก่อนแล้วค่อยแจ้งเงี้ย แล้วเกิดอีกที่นึงเขามายืนยันอะว่าแพทเป็นเงี้ย แล้วแล้วแพทไม่แจ้งพวกเขาเลยแล้วแปลว่าเขาไปแพร่อะไรกับใครไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็เลยตัดสินใจว่า ปลอดภัยไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อนส่วนไอ้ผลเดี๋ยวจะ detect หรือ undetect เดี๋ยวเรามาซ้ำกันทีหลังได้ก็เลยรีบแจ้งรีบอะไรไปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะผลของน้องเลสออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะว่าไม่เป็นเราถึงแยกกัน พี่แพทตรวจกี่รอบคะ แพทตรวจ สามถึงสี่ รอบอืมสี่รอบเลยค่ะสี่รอบใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ที่ที่ตรวจนี่เป็นความเห็นของทางหมอนะคะที่ที่ได้มีการตรวจขึ้นเพราะว่า กลัวผลเรื่องของ error เพราะว่า ครั้งแรกเขามองว่าทำไมถึงขึ้น detect แต่เขาตรวจแล้ว undetect แล้วหลังจากนั้นก็ undetect หมดเลยก็เลยสรุปได้ว่า น่าจะ error ค่ะน่าจะ error เพราะว่าสี่ครั้งหลัง undetect ผลเลือดไม่ขึ้นภูมิไม่ขึ้นค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ซึ่ง ไอไอคำไอไอตรงที่มีที่กลัวเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันมันเคยเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องพูดกันแบบ แจกใจคือมันก็เกิดขึ้นกับเราหลายคนที่แพทรู้จักทั้งที่ที่เป็นนักแสดงเป็นเป็นไม่ใช่นักแสดงแต่เป็นเพื่อน มีมีค่ะที่แบบว่าไปตรวจเป็นพอกำลังจะเรื่องเข้าเรื่องขอเตียงรักษาที่โรงพยาบาลไม่เป็น อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใช่ค่ะ เคยใช่แพทเคยเห็นอันนี้ว่ามีคนเคยตรวจว่าเป็นแล้วก็โดนส่งไปโรงพยาบาลสนามส่วนของแพทอะหมอเขาก็เลยถามอาการเบื้องต้นค่ะว่ามีอาการไหมแพทบอกว่าไม่มีออกซิเจนความดันไข้ไม่มีคุณหมอก็เลยไล่แพทกลับบ้านให้ไปรอผลที่บ้าน ใช่ค่ะสวัสดีครับพี่มีนสวัสดีครับพี่แขสวัสดีครับพี่เจน เราก็พี่เจนคะเราก็จะพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ะยังไม่ปั่นนะคะพี่เจน
พี่เจนก็คือ
นะคะ ก็ตรวจชัดเจนค่ะอันเนี้ยแพทก็ต้องพูดตรงๆว่าแอบแบบ แอบเข้าใจหลายๆคนเลยอะที่มีโอกาสแบบ ตรวจครั้งเดียวอะ
อืม
เออแล้วพอตรวจครั้งเดียวแล้วแบบมันก็เป็นซะอย่างเงี้ย เลยไม่เราก็ไม่รู้หาข้อสรุปอะไรไม่ได้เลยอย่างเราอะคือจะบอกว่าโชคดีก็ไม่เชิงเนอะเพราะว่าตรวจผิดมันก็ไม่ใช่โชคดีอะเพียงแต่ว่าพอเราพอเราเป็นผู้ผู้ติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเราเราไปแจ้งเขาเพราะว่าเรื่องลูกด้วยค่ะ ตกใจใช่เห็นข่าวแต่ว่าแต่เห็นข่าวตกใจอีนี่คือหนักเลยร้องไห้
เออ
เป็นห่วงแม่แล้วก็ ไม่รู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ เข้าใจทุกคนจริงๆว่าเออตรวจเยอะตรวจอะไรคือไอ้เรื่องตรวจเยอะอันเนี้ยอย่างแรกเลยมันเกิดจากการที่โดนบังคับตรวจด้วยอันนี้ชี้แจงก่อนว่ามันก็จะมีแบบโดนบังคับตรวจจาก งานที่ไม่ยอมถ้าไม่มีผล หรือจองให้เลยบังคับตรวจอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือตัว swab ไม่ต้องห่วงค่ะ swab แล้วสามครั้ง ตรวจทุกอย่างค่ะ แล้วก็ตรวจ swab จากสองโรงพยาบาลใช่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็ น้องก็ แยกแยกไปอยู่บนห้องแม่อยู่ข้างล่างไปก่อน ขอบคุณนะคะ
แม่แพทสู้ๆหายไวๆนะ
จ้าแม่ไม่ได้เป็นนะ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณแม่ดาวพี่ดาวค่ะมิสอนามัยพี่ดาว น้องไม่ได้เป็นนะน้องไม่ได้รับเชื้อเลยนะ นะพี่ดาว
พี่ซีบอกว่ารักแม่แพทกลับมาลุยงานกันต่อครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะน้องแบท ฝากถึง
อยากทำงานค่ะหนูรักงานน้องเอ๋ยอะยังไง <laughs> โดนหักเงินเดือนค่ะน้องเอ๋ย
จ้าพี่ออก ขอบคุณค่ะอ่ะก็ก็อันนี้มาประกาศอย่างหนึ่งที่ที่มาประกาศ อ่ะบูมขำอะไร <laughs> คืออย่างนี้ค่ะทุกคนคือที่มาประกาศส่วนหนึ่งก็คืออยาก บอกเพราะว่าหลายๆคนน่ะอยากจะกลับไปทำงานแล้วก็รอคำตอบรอไอเนี่ยแหละรอคำพูดจากแพทอันนี้แหละ
อืม
ก็เลยออกมาบอกเลยว่า แพท ไม่ได้รับเชื้อเลยนะจ๊ะ เออเลอร์นะคะ ครับผม เอาละเอาละ
เป็นข่าวดีมากค่ะ
ข่าวไม่ได้ข่าวไม่ได้ลงผิดค่ะมันเป็น
รักนะคะ
error ที่แพทอะพูดไปตอนแรกสวัสดีค่ะพี่เชียร์คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่แพทอะเหมือนรู้ปุ๊บแล้วโพสต์เลยข่าวไม่ได้ลงผิดที่บอกเชื้อน้อยเชื้อต่ำอันนั้นอะ
อ่าฮะ ก็คือพอรู้ก็โพสต์หน้าหน้าไอจีเลย
ใช่ คือพอพอรู้ว่าแพทเอาไปถามคุณหมอว่าไอ้ค่าอันเนี้ยมันคืออะไรคุณหมอบอกว่าเหมือนมันเชื้อมันอ่อนอะไรเงี้ยแพทก็เลยให้ข่าวไปแบบนั้นค่ะ ใช่แต่แต่ไม่ได้แต่สรุปเลยนะคะไม่ได้รับเชื้ออ่อน
ไม่เคยรับเชื้อเลย
แล้วแล้วหายเนาะก็คือระยะตั้งแต่เจ็ดวัน เจ็ดแปดวันมาไม่ได้รับเชื้อมาเลยค่ะ พรุ่งนี้ยังลุยไม่ได้ครับขออนุญาตพักอีกสักหน่อยคุณหมอบอกว่าอย่างน้อยก็อะให้มันแบบ แบบว่าเป็นมาตรฐานไปก็อยากให้อยู่อีกเจ็ดวันแล้ววันจันทร์หน้าค่อยกลับไปทำงานครับผม อันนี้คือคุณหมอบอกว่าจะได้แบบว่าเป็นมาตรฐานใดๆเลยให้กับคนอื่นด้วยครับก็เป็นเจ็ดวันนะครับน้องเลสไปกักตัวอยู่กับคุณตาบนห้องครับ <laughs> หมายถึงไปกักออกจากแม่ครับยังไม่เจอแม่ครับ เจอกันโอ้พี่ดาวครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ้อ
พี่แฮมบอกว่าอยากให้แม่จับลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบได้จะได้ไหม
ได้ลอตเตอรี่เหรอได
<laughs> งั้นพี่แฮมต้องไปเอาแผงแล้วมาให้พี่แพทจับแล้วแหละ
้ ได้เอาไปจับเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ
พี่บูมบอกไม่ต้องร้องไห้นะคะคุณแพ
ร้องไปแล้วร้องไปแล้วร้องไปแล้วค่ะ
ท คุณแพทร้องไปแล้ว อย่าแอบร้องไห้ในห้องน้ำนะ
ไม่แอบค่ะ
ร้องให้เห็นเลย
ร้องให้เห็นเลย โอ้ยรักการทำงานรู้แล้วเอ๋ย โอ้ เอาล่ะ ไปแล้วนะทุกคน อย่าลืมช่วยไปบอกต่อด้วยนะคะ ว่า <laughs> ไม่ติดเชื้อนะ
ค่ะพี่บูม พี่บูมบอกอย่าทำเลขทะเบียนรถนะคะไม่ถูกเราไม่ถูกจริง